สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ส้มจะพามาเดินสวนส่วนตัวนะจ๊ะ เรามาเดินเล่นจ้าก็เลยมาเจอสวนแห่งนี้เป็นสวนส่วนตัวมากๆเลยจ้ะ ไม่มีใครเข้ามาเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนค่าเข้านั้น เราก็ แล้วแต่จะให้นะจ๊ะก็สแกน สแกนตัวนี้เข้าไปกับโทรศัพท์ แล้วแล้วก็แล้วแต่เราจะจ่ายจ้ะสวนแห่งนี้เขาเรียก พระวิหารสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะนี่ใบอ่อนของเขาไม่ใช่สีเขียวนะจ๊ะสีส้มจ้ะ เป็นดอกไม้เป็นไม่ใช่ดอกไม้จ้ะใบไม้ ใบไม้แต่เป็นใบอ่อนของเขา เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวส้มจะพาไป ส้มจะพยายามทำคลิปเดียวเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เดินทะลุ ทะลุใน พระวิหารสีเขียวกันเลยจ้า ตามมาเลยจ้าเพื่อนๆ ทางทางเข้านี่ทางเข้านะจ๊ะ ทางเข้าก็รอบๆก็อยู่ตรงคล้ายๆเป็นเกาะนะจ๊ะก็มีน้ำน้ำสองข้าง ก็อยู่ใกล้ๆกับเอ่อที่พักที่เราพักอยู่นะจ๊ะเรามาเดินก็เลยมาเจอ แล้วก็มีดอกทิวลิปด้วยนะจ๊ะสีเหลืองสีชมพู สีส้ม อมเหลืองจ้ะ กำลังออกดอกสวยเลย แล้วก็ดอกไม้อื่นๆด้วยจ้ะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะส้มจะพยายามทำคลิปเดียวจบ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็คอยชมกันนะจ๊ะ ทางเดิน ดอกไม้สวยจนจนไม่อยากกระพริบตาจ้ะสวยงามจนไม่อยากให้เพื่อนๆได้พลาดเลยจ้ะ ก็อยากจะแชร์ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังและรับชม ถ้าส้มพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ส้มพยายาม พยายามไม่ให้ผิด พยายามให้ผิด พลาดน้อยที่สุดจ้ะ ก็ บางครั้งพูดพูดไปก็ ลิ้นมันพันกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็พยายาม พยายามอยู่ <laughs> ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกสนานกับ การชมกันเลยนะจ๊ะ ส้มก็จะพากไปด้วยจ้ะก็พากไปในสิ่งที่รู้นะจ๊ะเพื่อนๆสิ่งที่ไม่รู้ก็ ให้ชมเฉยๆจ้ะดอกไม้ชนิดนี้ก็สวยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เขาเป็นเขาเป็นช่อ เป็นช่อออกมาแบบนี้ นี่นะจ๊ะ ที่ที่อังกฤษก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆที่อังกฤษก็มีแต่ส้มส้มไม่เคยปลูกจ้ะ แต่ก็น่าจะปลูกนะจ๊ะเพราะว่ามันสวยดี เดี๋ยวไปชม ที่อื่นกันเลยจ้ะ อันนี้ก็ ทิวลิปต้นเล็กสีส้มนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนั้นก็ เป็น ทิวลิปสีเหลืองจ้ะ นี่นะจ๊ะทิวลิปสีเหลือง แล้วก็ ต้นส่วนต้นนี้ก็โรยแล้วจะดอกของเขา ก็ดอกของเขาคล้ายๆระฆังนะจ๊ะแต่เป็นอันใหญ่ ระฆังอันใหญ่ๆ แล้วก็ เดินตามมาเลยจ้ะ ไม่มีไม่มีใครเลยนะจ๊ะเพื่อนๆถึง เรียก สวนส่วนตัวจ้ะ ส่วนตัวจริงๆ พอเข้ามาชมแล้วประทับใจมากๆเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ใบไม้กำลังแตกใบอ่อนแล้วก็อันนี้ทิวทิวลิปอีก อีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆดอกทิวลิป ตรงนี้ก็มีจ้ะนี่จ้ะสีขาว สีขาวแล้วก็ สีส้ม สีส้มสีม่วงจ้ะอันนี้สีม่วงไม่ใช่ทิวลิปนะจ๊ะ เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งจ้ะ อันนั้นทิวลิปสี สีส้มจ้ะ สีส้มอมเหลือง สีส้มอมเหลือง แล้วก็ รู้สึกว่าจะได้ยินพี่รอน พี่รอนกำลังบินโดรนอยู่จ้ะได้ยินอยู่ อันนี้อันนี้ก็ทิวลิปสี สีชมพูหวานๆนะจ๊ะสีชมพูหวานๆ จะว่าเป็นสีบานเย็นก็ไม่ใช่จ้ะ จะเป็นสีหวานๆได้ยินอยู่แต่มองไม่เห็นเอ่อโดรนของพี่รอนจ้ะ นี่ก็ ริมน้ำนะจ๊ะก็เขาก็มีเก้าอี้ให้นั่งจ้ะมี มีระเบียงออกไปนี่จ้ะ เรา ไปนั่งได้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้ยื่นออกไปจ้ะก็ นั่งพักผ่อน พักผ่อนเอ่อชม แม่น้ำนะจ๊ะแม่น้ำ นี่นะจ๊ะ อันนี้จ้ะ ทิวลิป ทิวลิปสี สีชมพูหวานหวาน แล้วนี่พุ่มไม้ เขาก็ทำสวยดีจ้ะ นี่นะจ๊ะ แล้วต้นนี้ก็สวยจ้ะใบของเขาจะออก สีส้มๆอมเหลืองอีกจ้ะนี่นะจ๊ะ ถ้าถือกล้องเออเร็วหน่อยก็ขอโทษนะจ๊ะส้มพยายาม จะไม่ทำให้เพื่อนๆเวียนหัวจ้ะ เขาทำเป็นลูกบอล คล้ายๆลูกบอลนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ ตรงนั้นก็ทิวลิปสี สีเหลืองจ้ะสีเหลือง แล้วเขามี เขามีต้นเขาดอกเขามีดอกมะตูมประดับด้วยนะจ๊ะนี่เลยจะสีแดง สีแดงเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆดอกมะตูมประดับนะจ๊ะ ที่ประเทศอังกฤษก็มีจ้ะ ก็ที่ฮอลแลนด์เขาก็ปลูก เขาก็ปลูกไว้เหมือนกันจ้ะ แล้วที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็ เป็น กังหันนะจ๊ะกังหันหรือไม่ก็พัดลมใหญ่ วินมิลจะเขาเรียกเขาเรียกที่นี่ ภาษาไทยส้มก็ คิดว่าเป็นลมกังหันนี่แหละจ้ะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะถ้าผิดพลาดจ้ะเพราะว่าที่เมืองไทยไม่ค่อยมีส้มก็ เออเรียก เรียกไม่เก่งจ้ะถ้ายังไงก็ขอโทษจ้ะเพื่อนๆ ก็มี มีที่ตรงตรงโน้น ก็เขาถึงเขาถึงตั้งชื่อว่า พระวิหารสีเขียวจ้ะเพื่อนๆพระวิหารสีเขียว ก็เขียวจริงๆจ้ะทั้งเขียวทั้งสวย มีหลายๆสีด้วยจ้ะ มีหลายๆสีด้วย แล้วเขาปลูกทิวทิวลิปไว้ในกระถางด้วยนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะกระถาง กำลังกำลังตูมสวยเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนเอ่อข้างๆโน้นก็เป็นแปลงแปลงเพาะนะจ๊ะแปลงแปลงเพาะจ้ะ ที่ชาวชาวสวนที่นี่เขาปลูกเอาไว้ขายเอาไว้ขายเป็น พวกพวกรั้วนะจ๊ะที่เอาต้นไม้ไปทำรั้ว เขาอาจจะขายส่งนอกประเทศก็ได้จ้ะเพราะว่าเขาทำเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็ทิวลิปอีกนะจ๊ะ ทิวลิปอีก ก็มีโต๊ะ มีโต๊ะให้นั่งหลายๆคนด้วยจ้ะ แล้วเขาก็ มี ที่ย่างบาร์บีคิวให้ด้วยจ้ะ ใครๆก็มาได้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะที่ที่ที่ย่างบาร์บีคิวจ้ะ อยู่ อยู่ตรงนี้เขาทำได้ดีมากเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะย่างย่างตรงนี้ แล้วก็มีขยะให้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ทิวลิปก็อยู่ข้างๆ ดอกทิวลิป สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆจ้ะ นี่นะจ๊ะ เก้าอี้เก้าอี้หวาย เสียดายเขา มันตากแดดตากฝนนะจ๊ะ ก็เลยสีก็เลยหมองไปหน่อย โต๊ะก็ใหญ่จ้ะ มากันหลายๆคนก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีเยอะจ้ะมีนั่งเยอะแยะ เป็นยี่สิบสามสิบคนได้เลยนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ แล้วก็มีทิวลิปอีก โต๊ะเอ่อโต๊ะเก้าอี้มุมนั้นก็มี แล้วก็มีโซฟา มี มีพร้อมเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็ ชวนเพื่อนๆมาอย่างเดียวจ้ะ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก็เตรียมทาน แล้วก็เตรียมเนื้อมาย่างจ้ะ มาย่างแล้วก็เพื่อนๆมาสนุกด้วยกัน แล้วก็เครื่องดื่ม เตรียมมาเลยจ้ะ แล้วก็มาชมวิวสวยๆ ส่วนค่าเข้ามาชมนั้นก็แล้วแต่เราจะให้นะจ๊ะ ส้มกับพี่รอนก็ ว่าจะจ่าย ห้ายูโรจ้ะ ห้ายูโรก็คิดเป็นเงินไทย ก็ประมาณเกือบสองร้อยนั่นนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็ไม่แน่ใจ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษนะจ๊ะ มีมีต้นไผ่ด้วยละจ๊ะเพื่อนๆ นี่ต้นไผ่ มีกอไผ่ด้วย โอ้ย ถ้าถ้าหน้าของเขาก็เอามามาหาหน่อได้สุดยอดเลยจ้ะ มาเอาหน่อของเขาไป เยี่ยมเลยจ้ะ มีต้นไผ่ด้วย เดี๋ยวไปดูข้างนอก ทางข้างนี้ก็เป็นแปลงเพาะเหมือนกันนะจ๊ะ โน่นนะจ๊ะ โน่นนะจ๊ะ อยู่ทางโน้น แล้วก็ นี่ก็ริมน้ำอีกด้านหนึ่งจ้ะ ก็ถึงแค่นั้นเอง โอ้ยังไม่ถึงจ้ะ เดี๋ยวเดินเข้าไป เดินเข้าไปดู อ๋อ เป็น เป็นห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำผู้ชายจ้ะ มีห้องน้ำด้วย โอ้ว้าว ห้องน้ำผู้ชาย นี่ นี่จ้ะ นี่นะจ้ะ ห้องน้ำผู้ชาย แล้วก็มีห้องน้ำผู้หญิงด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าไปชม ห้องน้ำผู้หญิงนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ เขาจะมีป้ายบอก เขาจะมีป้ายบอกผู้ชาย toilet ก็เราไม่ต้องไปอ่านหรอกจ้ะอ่านไม่ออก ก็ดูดูรูปเอาแล้วกันจ้ะนี่ของผู้หญิงจ้ะนี่ใส่กระเอ่อกระโปรง ก็เป็นผู้หญิง ก็เปิด เปิดออกก็ยังเป็นอย่างนี้จ้ะของผู้หญิงนะจ๊ะ ก็มีรูปดอกไม้ด้วย นี่ของผู้หญิงจ้ะ แล้วก็เดินต่อมา เดินต่อมาอู้มีผักผักกูดด้วยเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะผักกูดจ้ะ ส้มก็กินไม่เป็นจ้ะที่อังกฤษ เคยเคยกินแต่ที่เมืองไทย เออที่อังกฤษก็มีเยอะจ้ะที่เมืองไทยเคยกิน ที่อังกฤษก็ไม่เคยกินแต่แต่เคยเห็นเขาเก็บกันจ้ะ นี่เลยจ้ะผักผักกูด สวยงามจ้ะ อย่างอย่างที่บอกนะจ๊ะส้มไม่เคยกินในต่างประเทศเคยกินแต่ในเมืองไทยจ้ะก็ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วกันนะจ๊ะนี่นี่ผักกูดจ้ะผักกูดกำลังงามเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมต้นแก่ๆของเขาเลยจ้ะเดี๋ยวเดินเข้าไปชม อันนี้ต้นแก่ของเขานะจ๊ะ ต้นแก่ของเขาก็สวยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะเนี่ยผักกูดนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้อย่างนี้เขาถึงเรียกว่าพระวิหารสีเขียวจ้ะ สีเขียวทั้งนั้นเลยนี่นะจ๊ะชอบมากเลยจ้ะ อันนี้ต้นตาลจ้ะต้นตาลบ้านเรา ต้นตาลหรือต้นปาล์มก็ได้จ้ะเพื่อนๆแล้วแล้วแต่เราจะเรียกนะจ๊ะไปดูมุมนี่จ้ะนี่แหละจ้ะผักกูดโอ้ทำไมสวยอย่างนี้ ถูกกับแสงแดดจ้ะเพื่อนๆส่วนอันนี้เขาเกิดอยู่ในเอ่อที่ทางเดินนะจ๊ะนี่จ้ะเขาเกิดในที่ทางเดิน สวยมากเลยจ้ะเดี๋ยวไปชมที่อื่นกันเลยจ้ะเพื่อนๆเออเดินเดินผ่านต้นตาลต้นใหญ่เหมือนกันจ้ะเดินผ่าน ส่วนต้นไม้พวกนี้ก็รอจะลงดินนะจ๊ะนี่แหละจ้ะเขากำลังรอจะลงดินอยู่จ้ะต้นนู้นก็สวยจ้ะเพื่อน อันนี้ อันนี้ดอกดัฟโฟดิลนะจ๊ะ ดอกดัฟโฟดิล ดอกดัฟโฟดิล อันนี้ถนนจ้ะ ถนน เมื่อกี้นี้ที่ส้มไปทำคลิปมาถนน แล้วเราก็ อันนี้ ลมกังหันนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีนึง ใหญ่เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ตามไปเลยจ้ะ ตามเข้าไปเลย ส่วนอันนี้พวกนี้ก็เป็น ที่เอ่อ ที่ทำสวนของโบราณนะจ๊ะ เขาเอาไว้โชว์นะจ๊ะ ก็ มีแบบนี้ เก่าๆนะจ๊ะ เก่าแก่เขาเอามาโชว์นะจ๊ะเพื่อนๆ มีคาดด้วยนะจ๊ะ นี่คาดนะ นี่นะจ๊ะคาด คาดสมัยโบราณนะจ๊ะ เขาเอามาโชว์ แล้วก็ มีทิวลิปด้วย นี่จ้ะ ทิวลิปสี สีสุดหวานเลยจ้ะ กำลังบานสวย นี่แหละจ้ะ อืม สุดยอดเลย คุ้มมากๆเลยจ้ะ คุ้มมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ โอ้ มีนกด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นก โอ้ย เออ เขาดำน้ำลงไปละ สงสัยเขาไม่อยากเอารูปเขาลงใน คลิปวิดีโอนะจ๊ะ หายต่อมไปเลย ไม่ให้ถ่าย ไม่อยากให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายอ่ะ ถ่ายดอกไม้แล้วกัน ถ่ายดอกทิวลิปแล้วกันนะ เจ้าตัวนี้นี่ มี เดี๋ยวเข้าไป ชมข้างในอีกทีหนึ่งเลยจ้ะ อ๋อ ก่อนจะไปก็ต้นนี้ก็สวยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สวยกำลังแตกใบ นี่จ้ะ เขามีดอกด้วยนะจ๊ะ ดอกสีเขียวแต่ใบสีเหลืองจ้ะ ใบสีเหลือง ส่วนประตูอันนี้คล้ายๆ คล้ายๆประตูเมืองจีนนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็เข้าไป เข้าไปข้างในเลยจ้ะ ส่วน ต้นนี้ก็สวยจ้ะ ใบใบอ่อนของเขาสีชมพูใบแก่สีเขียวจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ แล้วก็ เข้ามาข้างในก็สีสดใส อันนั้นก็พี่รอนจ้ะนะพี่รอน นั่งรอส้มทำคลิปอยู่ ส่วน ส่วนตรงนี้ก็เป็น เป็นสระนะจ๊ะสระก็มีกบด้วยแหละจ้ะส้มเห็นกบอยู่เมื่อกี้นี้ แต่ตอนที่ส้มมาถ่ายมันหายต่อมกันไปหมดแล้วจ้ะ หายต่อมกันไปหมด แล้วก็มีตรงโน้นก็มีสัตว์ด้วยนะจ๊ะสัตว์ พวก มีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันจะมีม้ามีแกะมีโพนี่แล้วก็มีมีลานะจ๊ะ ลาเขาเรียกดองคี้หรือไงนะจ๊ะดองคี้ดองคี โพนี่ อันนี้ดอกดอกกุหลาบพันปีนะจ๊ะอีกพันหนึ่งจ้ะพันดอกเล็ก พันดอกเล็กแบบนี้ สีสีแดงจ้ะสีแดงสดใส สีแดงสดใส แล้วตรงนั้นก็เป็นสีม่วงนะจ๊ะดอกสีม่วง นั่นก็ดอกสีม่วงจ้ะ ดอกสีม่วง นั่นก็กุหลาบพันปี ตรงนี้ก็เป็นพี่รอน พี่รอน แล้วตรงนี้ก็มีเก้าอี้หวาย ให้เข้าไปนั่งด้วยจ้ะสุดยอด เป็นเป็นศาลาพักใจนะจ๊ะ แล้วก็ มีกุหลาบสีแดงไม่ใช่กุหลาบสีแดงโทษทีที่พูดผิด ทิวลิปจ้ะทิวลิป ทิวลิปสีแดง สีแดงสดใสสีสีเลือดจ้ะสีเลือด สีเลือด เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไป ชมที่อื่นอันนี้ก็สีสีเหลืองนะจ๊ะเพื่อนๆสีเหลือง สีเหลือง แล้วก็มีสีม่วงด้วยจ้ะสีม่วงก็มี สีม่วงก็ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้ะสีม่วง มีสีม่วงแล้วก็ สีส้มจ้ะสีส้มแล้วก็มี สีเหลืองสีขาวสีขาวนี่เขาโรยไปแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แต่ไม่เป็นไรสีอื่นก็ ก็สวยไม่แพ้ไม่แพ้กันเหมือนกันจ้ะ สีขาวเขาโรยไปแล้วก็มีสีอื่นมาแทนอยู่จ้ะ มีสีอื่นๆมาแทนอยู่ แล้วก็พอเดินเข้าไปในนี้แล้วรู้สึกว่าสบาย เข้ามาในนี้แล้วรู้สึกว่าสบายใจมากๆเลยจ้ะ เดินเข้ามาในนี้ ทั้งสบายใจและสบายตาและเป็นส่วนตัว ส่วนตัว ส่วนตัวมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็ทิวลิปกำลังจะบานจ้ะ กำลังจะบาน แล้วก็มี มีต้น โอ้ ก่อนจะไปต้นไม้ มีต้นมะ มีผักกูดอีกด้วยจ้ะ นี่ นี่จ้ะ แล้วต้นไม้ชนิดนี้นะจ๊ะ ชอบมากเลยจ้ะ เขาแสงแดดจะเข้าไปใน โทษจ้ะ นี่แหละจ้ะ เขาจะเป็น ใบอ่อนของเขาจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะจ๊ะ สวยงาม ชอบมาก นี่จ้ะ มันเป็นแสงแดด เข้าไปดูใกล้ๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้ใบอ่อนของเขานะจ๊ะ ชอบมากเลยจ้ะ คล้ายๆดอกไม้นะจ๊ะ แต่มันไม่ใช่ดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ มันเป็น มันเป็นใบค่ะ จากใบของเขานะจ๊ะ ใบ ใบอ่อน ใบอ่อนของเขาจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แต่ละใบ แต่ละใบนี่ อื้อหือ ถ้ากินได้คงจะอร่อยน่าดูเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้ากินได้นะจ๊ะ <laughs> ก็อยากจะชิมเหมือนกันนะจ๊ะ อยากจะชิมดู อยากจะชิมดูเหมือนกัน อืม ดูสิจ๊ะ อะไรจะสวยงามขนาดนี้ สวยจนกลืนไม่ลงเลยจ้ะเพื่อน แล้วก็เป็น เป็นถนน แล้วก็เป็นทิวลิป แล้วก็เป็นน้ำ แล้วก็เป็นพื้นดิน แล้วก็เป็นที่เขาปลูกเอาไว้ เอ่อ ไว้ทำรั้วต้นไม้ สุดยอดเลยจ้ะ แล้วก็ เดินเข้ามา ตรงนี้เลยจ้ะ เขาเขียนไว้ เขาเขียนไว้เราก็อ่านไม่ค่อยออก นี่แหละจ้ะ พระมหาวิหาร เดินเข้าไปเลยจ้ะเพื่อนๆ มีทิวลิปด้วย ทิวลิปในกระถาง เดินเข้าไปเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เดินเข้าไป แล้วก็มีที่ให้นั่งด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มีกระจก กระจกด้วยจ้ะ นี่ไงจ้ะ กระจกวาด ทิวลิปก็กำลังบานสวยเลยจ้ะ ก็มา นี่นะจ๊ะ อืม เขาเรียกพระมหาวิหารสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ส้มก็มาพามาถึงจุดสุดท้ายแล้วจ้ะ สวยงามไม่มีที่ติ ท้ายที่สุดนี้ ส้มหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบ พระวิหารสีเขียวนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีแต่ความสุขสดชื่นจ้า แล้วก็ ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ เจอกันวิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าโชคดีโชคดีนะจ๊ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย